ว่ามือเลี้ยงกูเนี่ย
ฮ้อนไข่เลยบอกเพราะที่ได้ลงใส่ม่วงไว้เนาะเออ
เออ
ผมว่ามาแบบนี้อยู่ที่
อี
มาเยอะ
ได้
พีสองครับ
มา
โอ
ผมตอนนี้ อี พีสองครับ
้ยม่วงจังไหน หนาวป่านนี้ก็หำหดเบิดแล้วเนาะ
เสียเสียอ้ำมาอีก
เสียมลงมาดูแล้วครับผม
เสียอ้ำมาตัว
เป็นไงเป็นไง
รถค่อยรถค่อยดำตัว
ลงกัน
ว่าได้ดอก
เป็นไง
รถค่อยดำไปเอาหนอยู่เฮียนน้ำบ่ล่างอยู่
เฮ้ย
เก้าเก้ากัน
เฮ้ยเราจะมาซุ่มกัน
เอามาซุ่มกันที่พี่ว่า
เออ
เจ้าพ่ออายพ่อเฒ่าเจ้า
เออเฮ้ย
โอ้ดื้อเกี่ยว
พ่อเฒ่า
เฮ้ยระวัง
โอ้ยหลุด พ่อเอาไปไว้วัดแล้ว
เฮ้ยมาได้มันไม่มีแนวเบาสิแล้วเราดีมากไม่ได้เบาแล้วคือได้ล่ะ
โอ้คือ
ปันห้องเต้
เออเออ
โอ้ยลูกพี่
มองเต้ไปมามองเต้
ปันห้องเต้ขึ้นนั่งเลยโอ้เนี่ย
แต่คือน่ะโอ้ยมองไอ้ไอ้คน
สีเดียว
ไอ้
ปันห้องเต้
เอาไปเฮ็ดผลิตภัณฑ์เด้อลูกพี่เด้อกันเฮ็ดแล้วนะเด้อ
เออ เออ
ขายอยู่บ่เครื่องอันเพื่อขายอยู่บ่
ห่วยเลย
ตายตายวะ
ขายแสนหนึ่งไหม
โอ้ดูถูกกันเนี่ย
โอ้ยสิมายกใส่นี่นะ
กันโยกใจนี่ดิ
โอ้ยยกใส่นี่เลยนี่แท็กนี่
เฮามีอยู่เครื่องหนึ่งแสนเก้าเฮาเสียเฮาเสียตัวเดินตัวนี้ล่ะ
ตัวเดินตัวได้บ่ขาย
เฮาจะไปซื้อของเก่ามาแบบนี้
เออ
บ่
เฮาเฮ็ดอยู่เด้
เดี๋ยว เห็นแล้วเอาไม้ไผเฮ็ดบาดนี้
ไป
เพราะว่ารถเฮานี่มันอัดน้ำปังบ่ได้มันมีแต่น้ำมันต้องอัดเครื่องอันนั้น
โอ้
นั่นเขาว่า
เขาได้จังสันนะ
เอาได้
โอ้ได้การแต่ของเขา
ขายบ่เครื่องอันของเจ้าหัน
อายุหกแสนกว่า
เต็งกำไรเลย
โอ้บ่ได้เด้เขาเล่นรุ่นไหนนี่แหละ
ฮะ
เขาสิเล่นรุ่นไหน
โอ้กูสิเอาเป็นก้อนกลมได้อ้ายเขาบอกเป็นเหลี่ยม มันยากวะแบกยากกว่าจะเป็นเหลี่ยม
หน่อยนึงว่าเผาขาดอีกแล้วหลังเลี่ยมมัน
มันก็สวย
เอาความจะได้ให้เขาเจ้าเป็นเข้มอันเผากลาง
อ่านเห็นบอกมาเผากลางขาดเลย
โคตรเลยดิ
บัก อันลูกบัก
ดูก้านลูกสูบ
กระสวย
ก้านบ่
ก้านลูกสูบ
ลูกสูบ ลูกสูบเข้าไปตำเข้าไปเพื่อเป็นดุ้งเท่งเลย
ก้านนั่น เอา
ดุ้งเลย
ตามแล้ว
ตู้หัวตา
มันหน้าว่า
ถ้าบ่เข้มไม่ค่อยขอบ่ใจงวด
เอา หมู่บ้านเขาดัดแปลนหนึ่งเนี่ยนะ หมู่บ้านเขาดัดแปลนหนึ่งเนี่ย
กูบ่ตาดิ
นี่เดี๋ยวมา
เออ
ตายอยู่ในบักในหน้าบักในพญาจักรนี่
บ่
เออเลือดพอเฒ่าจนตายไปอย่างน้ำบาด ตาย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 
เออนี่แล้วก็ว่าเนี่ยจะเอาก้อนกลมนี่เขาเลยบ่มีกระสวยบ่มีอันนี้
ก้อนกลมแบกง่ายเลยเนาะ
มากิ่งไปเลยตียัน
โอ้ยกิ้งไปแล้วเรากิ้งไปตามแล้วแล้ว
ครับ
ตียันเลย
รถไปตามคันน่ะคนที่
ยันไปพูดกิ้ง
เอาเครื่องอัดเครื่องกลุ่มใจบ่ได้ครับ
เอาเลือด โอ้ตายแล้ว ไม่ได้ไปใกล้เขาเลยเนาะเอา
ซื้อแต่ค่อยดำมาก
เอามัน
ค่อยดำตัวแม่มาล่างมือใส่ยำ
โอ้โชค
โอ
โชคเกรียงไกร้ครับผมหจก
มือ
เอาจะก็
โชคเกรียงไกรได้เลย
เปิดบอกเสื้อว่ามันจะ
ติดต่อสอบถาม ฮะ
ใส่เสื้อนะ
โปรโมทให้
บริการไถอัดเกลียวเหรอ
ฮะอัดยังบัดเนี่ย
ฮะ
อัดยัง
อัดยังเอาละอัด
ไถอัดเกี่ยวอัดยังอัดยัง ไถ
ไถแมนอยู่
ไถอัด
อัดเฟืองกับว่าเฟือง
อัดเกี่ยว
เฟืองกับว่าเฟืองอัด
ว้า
มักไปรีสอร์ทดูกับอันเอา
อัดเนื้อ เดี๋ยวเอาไว้
เอ้า
เสือเนี่ย
คือว่ามีนั่นสนะเครื่องเราอันไหมอันเครื่องอัดไหมรูปเครื่องอัดไหม
รูปเครื่องอัดมีเสียอีกชุดหนึ่ง
โอ้โหชุดนี้อีกเอาแจกนะแม่เห็นว่ากันเลย
แจก
เออ
กันที่นี่เขาเป็น
เอาไปแจกนะแม่จะโฆษณาด้วยว่าโชคเกียงไงเด้อ
เบิดน้ำมันแพงปานนี้
มาหาทุกข่อยเบิดแต่งบเลยเจ้า
ก็จะงบหรอว่า
อ๋อเอาโชคอย่างเดียววะเฮา
ปีใหม่กินกัน
เขาจะโชคอย่างเดียววะเฮา
นอนทุ่ง นอนตีนหัวยัง
ทงละสามเดือนนะบ่มีเถียงหน้าว่าไปเกี่ยวมองเขา
โอ้ย
บ่ไม่
ด้วย เห็นบ่
บ่มีเถียงว่าไปเกี่ยวบ่มีหม่องนอน
ลุงโลดพัฒนาคนนี้
ก็เอาไม้หลายมันก็บ่ได้ศึกษาเลย
เออ
เสียอ้ำมันไม้หลายบ่ได้ศึกษาเลยโอ้ยตายแล้ว
ลูก
เป็นระบบนี่ได้ว่า
เอามาจังตา ก็ถามลูกน้องในรถ
โอ้ยมาแข่งโชคเกียงไกรแล้วก็เดี๋ยวมาคือกันมันก็มันก็บ่ได้แข่งเลยเนาะ
แข่งเอาดีกว่านี้เนี่ยลูกพี่
บ่บ่ได้
บ่ได้มันจะบ่มือดำ
เออ
เบิ่งเบิ่งป่า
ฮะเอออยู่
มา
ไปไปเอาแนววานรถ
มาเนี่ย
วานตายหนาวปาน มือยังเดียวสี่มือยังบ่แล้วดอกนะอยู่
ไว้ เฮียสิไปเอาเครื่องนอนมานอนเฝ้าแล้วเนี่ย จักสิจักมือแล้ว
ตีออกรถบ่วะ
นี่จ้ะ
นอนจับแล้วก็ตีรถบ่วะ
นี่เนี่ยฉันมองจิกมองหยังโอ้เนี่ย
ติดตามใน อี พี ต่อไปครับ